ว่าเพราะตัวยูวาล ฮารารีเนี่ยเขาเป็นเกย์แต่เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นเกย์จนกระทั่งเขาเปิดเผยเรื่องความเป็นเกย์ของตัวเองเมื่ออายุ ยี่สิบห้า แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ามีเทคโนโลยีมีอัลกอริทึมพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าความเป็นเกย์ของตัวเองตั้งแต่อายุ สิบหก แล้ว โดยการทำยังไงทำยังไงก็คือว่ามี gadget อะไรเนี่ยคือให้เราเนี่ยไปนั่งตามนั่งชายหาดแล้วก็แค่สังเกตดูไอ้ตากระพริบของเรากับไอ้การทำงานในสมองในไอ้เครื่องจักรไอ้เล็กๆไอ้ device อะไรพวกนี้เนี่ยเล็กๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตั้งยังไงก็ว่าไปแล้วเขาก็จะเก็บข้อมูลว่าเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยที่นั่งอยู่บนชายหาดเนี่ยเวลาใครต่อใครเนี่ยเดินไปผู้หญิงสวยใส่บิกินี่เดินไปกันนะกับผู้ชายหล่อใส่กางเกงในเดินไปเขาจะมองคนไหนมากกว่าถ้าเขาเป็นเกย์แน่นอนเขาจะไม่มองเด็กผู้หญิงที่มีบิกินี่หรอกนะเขาจะมองแต่พวกผู้ชายโอ้โหมีซิกแพคอะไรต่ออะไรนะที่มันโอ้ยหุ่นดีๆใส่ชุดอาบน้ำกางเกงในแล้วก็เนี่ยมีเป็นกล้ามอะไรเขาจะมองพวกนั้นแล้วก็เก็บข้อมูลฉะนั้นข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันเพียงพอมันเพียงพอที่จะเอามาบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเพศชายเพศหญิงหรือเป็นเกย์ซึ่งตัวเองอ่ะตัวเราอ่ะไม่รู้แต่อัลกอริทึมเนี่ยรู้และสิ่งนี้นี่แหละคือสิ่งที่กำลังเนี่ยเกิดขึ้นในโลกของโซเชียลมีเดียขณะนี้ทุกครั้งที่เราใช้ Facebook Twitter Instagram เรากำลังให้ข้อมูลของเราเองกับเขา ฉะนั้นในอนาคตนะคะ พวก Google พวกอะไรแต่อะไรเนี่ยองค์กรพวกนี้ที่เป็นนิทานที่สร้างขึ้นมา พวกนี้เนี่ยจะ powerful มาก คือยุคนี้ไม่ใช่เป็นยุคของการเนี่ยเอากองทัพ